สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผู้ชมทุกท่านครับ อยู่วังน้ำเขียวนะครับวันนี้นะครับจะพาทุกท่านมาผสมนะครับ หยวกกล้วยนะครับกับ พรีมิกนะครับ พรีมิกอย่างนี้นะครับเป็นอาหารเสริมสำหรับวัวนะครับ แล้วก็มีเกลือนะครับนะ มีเกลือแบบนี้แทนแร่ธาตุนะครับแร่ธาตุก้อนนะ ซึ่ง กรณีที่ใครไม่ได้ซื้อก้อนแร่ธาตุนะครับมาติดคอกนะหรือว่าซื้อแต่ว่ามันหมดแล้วนะครับซึ่งหลายท่านที่เลี้ยงวัวก็จะทราบว่าถ้าเราซื้อแร่ธาตุมาเนี่ยนะครับถ้าแร่ธาตุที่มีราคาถูกนะครับ ก็คือวัวจะเลีย ไม่นานนะครับบางทีมันก็แตกนะครับหล่นแตกนะครับแต่ถ้าเราจะไปซื้อแร่ธาตุที่แบบว่าคงทน ที่วัวเลียแล้วไม่ไม่แตกนะครับก็จะมีราคาที่สูงนะครับแล้วก็บวกกับทุกวันนี้นะครับทำยังไงก็ได้ให้ลดต้นทุนที่สุดนะครับ สอดคล้องกับราคาวัวที่ตกต่ำนะครับการใช้เกลือ แบบนี้จะเป็นเกลือแกงก็ได้นะครับ ทดแทนเกลือแร่นะครับ แร่ธาตุก้อนนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะผสมคลุกเคล้านะครับนะกับ หยวกกล้วยนะครับนะเพื่อให้วัวนั้นกินได้ดีนะครับ ถ้าเราจะ ผสมแบบว่าพรีมิกอย่างเดียวนะครับ กับเกลือเนี่ยมันจะไม่ค่อยกินนะหรือถ้าใครมีหัวอาหารนะครับก็ผสมใส่หัวอาหารให้กินทุกเย็นนะครับก็จะเป็นการดีนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการผสมกันนะครับ ดูวิธีการผสมกันนะครับทุกคนนะ นี่ก็คือ หยวกกล้วยนะครับที่ผมสับไปแล้วนะครับสำหรับวัวสองตัวนะครับทุกคน นะครับ ให้กินทุกวัน ได้ยิ่งดีนะครับโดยเฉพาะ ในทุกๆเย็นนะครับ หรือถ้า ใครไม่สามารถให้ได้ทุกวันก็เป็นสองวันครั้งก็ได้นะครับ ที่สวนนี่จะไม่ได้กินแบบว่าแร่ธาตุเป็นก้อนนานแล้วนะครับ เนื่องจากซื้อมาแป๊บเดียวมันก็อย่างที่บอกว่ามันแตก แล้วก็หล่นลงพื้นวัวก็ไม่ค่อยกินนะครับ นะ เราก็ใช้ไป หนึ่งห่อเลยนะหนึ่งห่อนี้เลยสำหรับวัวสองตัวนะครับ นะครับ ต่อไป อันนี้นะครับ อันนี้ตามนี้เลยนะ สองช้อนโต๊ะต่อตัวต่อวันนะครับสองช้อนโต๊ะต่อตัวต่อวัน พรีมิกเอาแบบไหนก็ได้นะครับทุกคนมันจะมีหลาย ยี่ห้อนะครับ สองช้อนโต๊ะแต่นี่สองตัวใช่ไหมครับเป็นสี่ช้อนโต๊ะเลย นะครับ อันนี้เพิ่มการกับสัตว์นะครับบำรุงระบบสืบพันธุ์นะครับ สี่ช้อนโต๊ะเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ คลุกให้เข้ากันนะครับคลุกให้เข้ากัน คลุกให้เข้ากัน หรือจะใส่น้ำนิดนึงก็ได้นะครับ อันนี้ไม่เป็นไรครับ คลุกเคล้าเข้ากันเลยนะครับ แต่อันนี้ก็ได้ครับพอประมาณครับ ถ้าให้กินทุกวันได้ยิ่งดีนะครับ ระบบสืบพันธุ์วัวของเราจะยิ่งดีนะครับ แต่ที่สวนนี่ก็ ไม่ได้ให้กินทุกวันครับก็ เพราะว่าบางทีมันก็ไม่ได้ไม่มีนะครับ เกลือนี่ก็เพิ่งซื้อมานะครับแต่ว่าถ้าเราให้กินทุกวันก็จะดีนะครับผลของวัวสาว นะครับ นะ ของวัวสาว สองปีเนี่ยก็ ยังไม่เป็นสัดเลยครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ให้กินแบบนี้นานนะครับพรีมิกนี่ซื้อมาตั้งนานแล้วครับแต่ว่าไม่ได้ให้กินสักทีเพราะว่ารอซื้อหัวอาหารแต่ว่าหัวอาหารเราก็ไม่มีเงินซื้อนะครับเพราะว่า อยากที่จะลดต้นทุนนะครับวันนี้มีหยวกกล้วยนะ มีหยวกกล้วยก็เลยผสมให้กินนะครับ ก็ ทุกอย่างมีครบแล้วนะครับ นะไปตัดแต่ต้นกล้วยมานะครับ ไปตัดแต่ต้นกล้วยมา อย่างเดียวเท่านั้นแล้วก็ให้วัวกินนะครับเดี๋ยวเราจะพาไป ดูครับว่าวัวมันจะกินดีไหมครับ ครับก็ปรากฏว่า วัวก็กินอย่างดีเลยนะครับเนื่องจาก หิวหญ้าด้วยนะครับเรื่องของเรื่องแล้วก็ <laughs> คือต้นกล้วยสับนะครับ ก็เป็นอาหารอนุชาอย่างหนึ่งนะครับของวัวนะครับ แต่สิ่งที่เรา ใส่ไปด้วยก็คือเกลือแร่นะครับ จากเกลือไอโอดีนนี่แหละครับ กับพรีมิกนะครับก็เป็นการ ให้วัวกินได้ง่ายขึ้นนะครับ ปกติถ้าเราจะเอาผงพรีมิกไปใส่ให้เขากินเขาไม่กินเลยครับนะต้องผสมหัวอาหารเท่านั้นกับ ต้นกล้วยสับแบบนี้นะครับนะ สำหรับใครที่มีเคล็ดลับดีๆยังไงนะครับก็สามารถมาแชร์กันได้นะครับวิธีการของผมก็อาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะครับนะแต่ก็ สิ่งที่ให้ไปนี่ก็เป็นสารอาหารนะครับที่วัวต้องการนะครับโดยเฉพาะ เกลือแร่ซึ่งผมไม่ให้กินมานานแล้วเพราะว่าเป็นอย่างที่ผมบอกครับว่า ซื้อมานะแป๊บเดียวนะครับ มันก็จะทำร่วงนะครับ เราเลยซื้อเกลือ เป็นเม็ดแบบนี้มาเลยนะครับซึ่งหลายสวนหลายฟาร์มเนี่ยก็เริ่ม ซื้อแบบนี้มาแล้วนะครับนะ เพราะว่ามันประหยัดราคากว่ากันนะครับนะ เป็นเกลือแกงไปเลยนะครับ ก็มาดูแล้วก็วัวแบบ กินแบบชอบมากเลยครับ นะ เราก็ล่อให้มันกิน พรีมิกด้วยนะเป็นการบำรุงระบบสืบพันธุ์ด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ มีคลิปดีๆเกี่ยวกับวัวนะครับนานๆมาฝากนะครับ หน้าแล้งนี่ก็ยัง ยังเลี้ยงวัวอยู่นะครับนะว่าจะปล่อยไปก็ราคานี่ถูกมากเลยครับลงทุกวันทุกวันนะครับนะ ทุกวันนี้ก็ลำบากนะครับ ความจริงก็ยังไม่อยากขายแต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆแล้วนะครับนะ เคยนะครับเคยคิดเหมือนกันว่าโอ้จะขายทำไมราคามันตกนะ แต่พอถึงเวลาที่เราไม่มีจริงๆนะครับโอ้โหก็เข้าใจหัวอกคนที่เลี้ยงวัวนะครับเวลาที่ต้องใช้เงินนะครับแล้วเวลาวัวมันถูกเนี่ยมันโหแบบ อ๋อพูดไม่ออกเลยครับนะแต่ก็ จะ ทนเก็บไว้ให้นานที่สุดนะครับ นอกจากถ้าช็อตจริงๆนะครับจำเป็นต้องขายก็ต้องขายนะครับ ก็สู้ๆครับสำหรับคนเลี้ยงวัวนะครับ โอเคครับฝาก ติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ